ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีพฤษภนะฮะ ก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระศุกร์นะ เราจะเรียกว่าตนุนะครับ ในวิชาโหร ตนุก็คือตัวเราไปอยู่ในภพไหนเรื่องไหนจะเป็นการบอกเรื่องราวนะ แต่เราจะรู้ว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ย อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับนะ หลังจากที่เราผูกดวงได้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิด เราจะรู้ว่ารูปดวงเราเป็นยังไงนะ ทีเนี้ยเราจะรู้แล้วว่าเราไปอยู่ในภพไหนเรื่องไหนกระทบอะไรยังไงเนี่ย ก็จะเป็นการบอกเรื่องเราเฉพาะตัวของคุณคนเดียว แต่ถ้าเกิดเป็นภาพรวมนะครับ ก็ตนุไปอยู่ในภพไหนเรื่องไหนก็จะเป็นการบอกเหตุนะครับ ตามภพเรือนนั้น อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ในราศีตุลเนี่ย เราจะเรียกว่าภพอุปสรรคที่เรียกว่าอริ หนี้สิน ความอึดอัดใจ ความไม่สบายใจนะครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับนะ ตัวของเราเองเขาเรียกว่าตนุ ก็คือตัวเราเองเนี่ยนะครับ อยู่ในราศีตุลนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะครับนะ ไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ ก็เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะ ตนุขึ้นเข้าไปอยู่ในราศีตุลได้ตำแหน่งเกษตรแล้วที่สำคัญยังได้ตำแหน่งพิเศษนะครับ เราจะเรียกว่าปัสสาวะนะครับ อุดมเกณฑ์นะครับ ก็เป็นเกณฑ์ของนะครับ ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปสัตว์นะครับ สีเท้านะ ก็จะมีราศีเมษนะครับ ราศีพฤษภและราศีสิงห์นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีนะครับ ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนอรินะครับ เราจะเรียกว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ก็แสดงว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอริและตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็คือเราเนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับ และสำเร็จด้วยนะครับ เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภนะครับ ได้โชว์ฝีไม้ลายมือนะครับ ในลักษณะต่างๆนะครับ ก็เลยส่งผลให้เราเองเนี่ยสามารถชนะศัตรูได้ด้วย เพราะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ในราศีตุลเราเป็นเจ้าเรือนด้วย เขาเรียกว่าอริอรินะครับ เป็นเกษตราธิบดีคือแก้ไขปัญหาเก่ง เคลียร์ปัญหาอะไรที่รู้สึกยุ่งยุ่งวุ่นสามารถเคลียร์ได้สามารถจบได้ บางคนสามารถปิดหนี้ได้ในกรณีที่นะครับ เรามีศักยภาพนะ ไม่ใช่ทั่วไปนะนะครับ เพราะบางคนเนี่ยพื้นดวงเนี่ยนะครับ จะเป็นการบอกว่าเราสามารถทำอะไรยังไงได้บ้าง แน่นอนครับ ตามดวงดาวก็คือว่าดาวเจ้าเรือนอริเป็นเกษตรสามารถที่จะนะครับ แก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆได้นะครับ แล้วก็จะโดดเด่นเรื่องของการ take care ดูแลใจใส่ แก้ไขปัญหานะครับ ทำให้อะไร ทำให้เราได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ก็คือความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในลักษณะต่างๆ อันนี้ถือว่าดีนะครับนะนะครับนะ ตอนที่อยู่ในราศีตุล นะครับหนึ่งถึงหกเนี่ยเสวยเทสาตีก็คือเป็นเลิกคนหมู่มากเลิกท่องเที่ยวเลิกอยู่ไม่ติดที่นะครับวันที่เจ็ดจนถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเข้าเทวีฤกษ์ทำอะไรยังไงช่วงนั้นจะราบรื่นนิดนึงนะครับเพราะเป็นฤกษ์นางพญาฤกษ์สะดวกสบายนะวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเราจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการตัดสินใจจุดที่ต้องระมัดระวังเลยไม่ควรทำอะไรที่มันเสี่ยงหรือมันไม่ดีจะเป็นในช่วงวันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบสี่เราจะเข้านวามพิษครุฑนะนะครับพิษครุฑก็จะเป็นเรื่องของลมตีขึ้นตีลง นะครับตกที่สูงลื่นล้ม นะครับแล้วก็อุบัติเหตุนะที่เกี่ยวกับในเรื่องของลมเป็นสาเหตุนะครับนะอ่ะแล้วก็จุดที่ให้คุณก็จะเป็นในวันที่สิบห้าจนถึงวันที่สิบเจ็ดเราจะเข้าหน้าวางผูกเอกจะโดดเด่นเรื่องของการแก้ไขปัญหาก็ถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะทำการยกย้ายราศี เข้าไปในราศีพิจิกนะครับตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของในราศีพิจิกเราเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิ ตัวเราเองเข้าหาคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาตัวเองเป็นคนธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำถือว่าดีนะครับก็ต้องบอกว่าการที่ตัวเราเองเข้าหาปัตตนินะครับคู่สัญญาก็แสดงว่าเป็นลักษณะของการ เอ่อเอื้ออาทรก็ได้นะครับหรือการเข้าใจกันก็ได้นะครับหรือการเข้าไป ยอมก็ได้นะครับแต่ว่าแข็งไม่ได้นะถ้าแข็งมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเพราะว่า คู่สัญญาเราเขามองเราในลักษณะเหมือนเราจะอ่อนด้อยกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามองว่าเราอ่อนด้อยกว่าแล้วเราไปทำแข็งก็มันจะทำให้มีปัญหาไม่ลงตัวนะครับนะเพราะเราได้ตำแหน่งประป่าแปลว่าไม่ใช่เส้นตรงมันแปลว่า เป็นขีดเป็นขีดนะครับก็แสดงว่าถ้าจะทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จเราควรที่จะอ่อนน้อมถ่อมตน โอนอ่อนผ่อนตามนะครับถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตานะครับท่านย้ายเข้าไปนะครับในวันที่ยี่สิบหกนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะอีกภพเรือนหนึ่งถ้าบังเอิญเหลือเกินเรามีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีอันนี้จะยุ่งนิดหนึ่งเพราะจะกลายเป็นว่าดาวเจ้าเรือนอลิไปอยู่ในเรือนปัตตนินะเอาละมุมดีอลิปัตตนิแปลว่าเข้าไป take care ดูแลใจใส่ นะอันนี้ดี นะครับแต่ถ้าเกิดเข้าไปไปกลางหรือเข้าไปทำอะไรที่มันไม่ค่อยจะโอเคอันเนี้ยมันจะเกิดความเสียหายและดาวพระศุกร์ที่เล็งลัคนาในวิชาโหรเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นดวงร้าวนะเป็นพินทุบาทนะครับจะเกี่ยวกับเรื่องของความหึงหวงอะไรก็มีบ้างนะครับแล้วก็ไม่เข้าใจกันในลักษณะต่างๆก็มีเหมือนกันนะครับบางคนมีคู่คู่สร้างแต่หนี้สินก็มีเหมือนกันนะเวลาดาวเจ้าเรือนอริไปปัตตานีบางคนมีคู่คู่สร้างแต่หนี้สินก็จะยุ่งยุ่งวุ่นถ้าเรามีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีอันนี้จะยุ่งหน่อยนะครับนะก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับ ดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีพิจิกนะครับยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดเนี่ยเขาเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับนะยี่สิบเก้าถึงสิ้นเดือนเลยเข้าราชาฤกษ์ก็ค่อยดีขึ้นมาหน่อยนะครับเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์นะเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับที่แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์หลักทรัพย์ต่างๆวงศาคณาญาติเผ่าพันธุ์เหล่ากอนะครับไปอยู่ในภพไหนก็ปรากฏว่าไปอยู่ในราศีพิจิกนะฮะอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยนะครับก็จะเป็นในช่วงของนะครับวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกเลยนะครับนะ การที่พันธุไปอยู่ในเรื่องของปัตตานีเอาล่ะมันเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยอาจจะมีความผูกพันนะครับกับคนที่บ้านนะร่วมมือกับที่บ้านทำนู่นทำนี่หรือกับญาติพี่น้องนะครับหรือมีโปรเจกต์ในที่ทำงานนะฮะที่ว่าต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้นะเพราะพันธุเนี่ยมันแปลเหมือนความสนิทเหมือนเครือญาติ ปัตตานีแปลว่าการร่วมมือนะครับก็มีการร่วมมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับหรืออาจจะหา partner เกี่ยวเรื่องของการงานอะไรยังไงก็ได้นะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับและมันถึงตัวเราด้วยถึงดาวพระศุกร์ที่เป็นตัวตนของเรา นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะ อ๋อแต่ดูจากช่วงเวลาแล้วไม่ถึงนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยท่านจะยกย้ายราศีนะครับเข้ามาในวันที่ยี่สิบห้าเนาะแต่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านจะย้ายออกนะครับในวันที่สิบเจ็ดก็ไม่เจอกันนะนะครับเอาละนะครับก็คือว่าดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนของปัตตานีก็แสดงว่าเราสามารถร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนสนิทคนใกล้ชิดญาติพี่น้องวงศาคณาญาติทำนู่นทำนี่ได้ นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์นะครับอยู่ในราศีพิจิกนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามเนี่ยเข้าราชาฤกษ์นวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นนะครับถือว่าดีนะครับเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เกี่ยวเรื่องของคู่สัญญานะบางทีดาวหลักทรัพย์มาอยู่ในเรือนปัตตานีก็อาจจะขายก็ได้อาจจะซื้อก็ได้หรืออาจจะติดต่อกันอะไรยังไงก็ได้นะ นะครับสี่ถึงสิบหกเนี่ยเขาสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์กลางๆนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังความขัดแย้งนะครับไม่ควรที่จะดีลงานหรืออะไรยังไงนะครับแต่เป็นในช่วงวันที่สิบจนถึงวันที่สิบสามนะเพราะเราจะเข้านวางพิษนะครับนะแล้วก็เป็นพิษสุนัขมันจะเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจกันนะจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบหกนะเราจะเข้านวางปุเอกนะช่วงนั้นทำอะไรก็สุดแท้แต่จะให้คุณกับดวงชะตาก็ถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นไม่ดีแล้วนะครับจะยกย้ายเข้าไปในราศีธนูนะจะเป็นในช่วงวันที่สิบเจ็ดนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสามสี่สิบเจ็ดนาทีพันธุก็แปลว่า วงศาคณาญาติญาติพี่น้องนะครับนะรถลายวดยานพาหนะตกมรณะเอาละสกายตัวบางทีก็อาจจะมีปัญหากับที่บ้านนะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไม่เข้าใจกัน นะครับบางคนก็แบบเกี่ยวกับเรื่องของของเสียของซ่อมในบ้านจะเป็นรถก็ได้ นะครับหรือบางคนเองก็ยุ่งยุ่งวุ่นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินอะไรประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างจะยุ่งนะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับกับที่ทำงานนะทำให้ขุ่นมัวอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการล้ำเส้นซึ่งกันและกันดาวที่เป็นดาวเกียรติยศชื่อเสียง พอมันตกมรณะมันจะมีคนมาล้ำเส้นเรามีคนมาแบบไม่ให้เกียรติเรามันเลยทำให้เราหัวร้อนอะไรประมาณนี้นะก็ให้ระมัดระวังเรื่องอีโก้เรื่องอะไรประมาณนี้นะจะจะทำให้หนักกลายเป็นเบาได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โห ลุยหมดนะอันนี้ต้องระวังระวัง ถ้าไม่ล้ำเส้นกันก็ไม่เป็นไรนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีธนู นะในวันที่ สิบเจ็ด ถึงสิ้นเดือนเวลาตีสามสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าเสวยทริโทแห่งเลิกนะเลิกเขาเรียกว่าเลิกขอนะขอทั้งปวงเนาะสามสิบถึงสามสิบเอ็ดเข้ามาหัตถโนแห่งเลิกเป็นเลิกเศรษฐีใหญ่อันนี้ดีนะครับจุดที่ให้คุณก็จะเป็นในวันที่ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เราเข้านวางปู่เอกแต่ว่า ไปแสดงผลในเรือนของ มรณะนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะครับก็ใจเย็นๆนะครับเวลาดาวพระอาทิตย์ตกมรณะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับเอาละต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง นะครับดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยต่างถิ่นแดนไกลกักขังจองจำขาดทุนล้มละลาย นะครับเอาละนะครับในช่วงของวันที่นะครับหนึ่งถึงยี่สิบหกอันนี้ดีนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตราธิบดีคู่สัญญาเป็นเกษตราธิบดีก็จะโดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของการติดต่อการเข้าหา นะครับแล้วก็นะครับมีเกณฑ์ที่จะเจอนะครับกัลยาณมิตรนะครับเกี่ยวเรื่องของงานเกี่ยวเรื่องของอะไรก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าอยู่ในเรือนปัตตานีมันเป็นเรื่องของคู่สัญญาไงนะครับนะสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกอกถูกใจ นะครับได้คู่ข้ามภพข้ามชาติอ่านะครับบางคนเป็นโสดมานานพอดาวมันมาเอื้อก็ส่งผลให้เราเองเนี่ยนะครับก็มีคนที่นะครับสามารถที่จะถูกอกถูกใจได้นะครับและยิ่งดาวพระศุกร์นะครับจะย้ายเข้ามานะครับในวันที่ ยี่สิบหกใช่ไหม นะย้ายมาในวันที่ยี่สิบหกอ่าดาวอังคารย้ายพอดีวันที่ยี่สิบหกก็ไม่เจอกันคู่มิตรไม่เจอกันไม่เป็นไรนะก็เท่ากับว่าดาวพระอังคารเป็นเกษตรถือว่าโดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอันนี้ดีคู่ครองด้วยนะครับนะมีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านั้นก็สามารถเคลียร์ได้นะครับนะ หลังจากนั้นนะครับอีกภพเรือนหนึ่ง นะถ้าบังเอิญเหลือเกินเรามีดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจรก็จะส่งผลให้ดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในเรือนของปัตตานีเอาล่ะในมุมนึงก็แฟนอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะถ้าเรามองในเรื่องของวินาศไปปัตตานีก็คือแฟนเราอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งนะทำให้ขาดทุนทำให้มีปัญหาเครียดหรืออะไรไงได้ส่วนหนึ่งนะครับหรือเราเองมีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเข้ามาหรือคู่ครองเข้ามาที่มีนัยยะซ่อนเร้นนะครับที่ยัง เขาเรียกว่ายังไม่โปร่งใส นะครับยังคาราคาซังกับแฟนเก่านะครับเพราะคำว่าวินาศเนี่ยมันแปลว่าลับๆแล้วพอมันเป็นเกษตรปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ ว่าเฮ้ยคนเนี้ย เขายังไม่จบกับคนเก่านะมันเหมือนมีเซนส์มีอะไรกันน่ะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยคนนี้อ่าไม่โอเคอะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนมีลางสังหรณ์อะไรประมาณนี้นะก็เลยทำให้เคลียร์หรือสะสางถ้าเคลียร์หรือสะสางก็ได้ก็คบหาดูใจกันได้ นะแต่ถ้าเกิดเคลียร์ไม่ได้ก็อาจจะต้องนะครับปรับทัศนคติหรือเลิกลากันก็ได้นะครับในกรณีที่เรามีดาวพระอังคารเป็นกาลกินีจรนะนะครับก็จะออกแนวประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าดีแต่หลังจากนั้นไม่ดี นะครับหลังจากนั้นเนี่ย นะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็จะไปตกภพมรณะและอันนี้ไม่ดีแล้ว นะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเสวยทลิโทแห่งฤกษ์เนี่ยมันจะส่งผลให้เราเองเนี่ยแพ้ทางนะครับคู่สัญญาถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับถูกหลอกนะครับแล้วก็ถูกให้ความหวังนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักถ้าเกิดว่าเราเองมีความรู้สึกว่าแหม อึดอัดใจหรืออะไรเงี้ยนะครับก็จะถูกคนเอาเปรียบอยู่เป็นประจำนะด้วยเหตุผลที่ว่าดาวอังคารเวลาตกมรณะมันเป็นพินทุบาท นะพอเป็นพินทุบาทปุ๊บผสมกับดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของพันธุตกภพมรณะส่งผลให้ชาวราศีนะครับพฤษภในช่วงนี้นะครับมีปัญหาเรื่องครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะหย่าร้างมีเกณฑ์ที่จะเลิกลาหลังจากที่ดาวพระอังคารย้ายนะ นะต้องระมัดระวังเลยนะครับนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนะถึงสิ้นเดือนเวลาตีสี่เก้านาทีนะอันนี้ต้องระมัดระวังอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเพราะว่าหนึ่งมันเข้าจังหวะหนึ่งคู่ครองตกมรณะสองเจ้าเรือนพันธุก็ตกมรณะเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจะแก้เคล็ดนะครับก็อาจที่จะอรุ่มอร่วยนะครับหรืออยู่คนละบ้านก่อน นะครับหรืออยู่คนละห้องหรืออยู่คนละเตียงนะครับหรือทางที่ดีที่สุดก็คืออดทน นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะแบบบางทีมัน เวลามันปี๊ดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เราตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแล้วก็จะทำให้วิถีชีวิตจะยุ่งยุ่งวุ่นนะครับนะอีกภพเรือนนึงมาจากเจ้าเรือนวินาศเนาะ วินาศไปตกอยู่ในเรือนของมรณะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีอันนี้ถือว่าดีไม่เป็นไรเพราะว่าความวินาศหมดไปความเศร้าโศกเสียใจหมดไปหรือจบปัญหาเคลียร์ปัญหาได้แต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยมันแปลว่า ความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยนะครับมันเกิดจากสิ่งที่มันเสียหายล้มละลายขาดทุนนะครับหรือถูกหักหลังหรืออะไรแบบนี้ค่อนข้างจะสะเทือนใจพอสมควรนะถ้าเป็นกาลกินีก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับนะเอาละต่อไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับ ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพกะดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับอีกภพเรือนเป็นเรือนลงทุนนะเขาเรียกว่าปุตตะปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับไอเดียจินตนาการการปกครองบุตรหลานลูกหลานสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ต้องบอกว่านะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็ในช่วงของวันที่หนึ่งนะฮะจนถึงวันที่หกเนี่ยไม่ดี นะเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยมันตกมรณะนะครับมันส่งผลให้เกิดความเสียหายในลักษณะต่างๆเนาะอีกภพเรือนหนึ่งการลงทุนก็ไม่ดี นะเขาเรียกว่าปุตตะไปอยู่ในเรือนของมรณะเล่นหวยเล่นหุ้นนะครับเสี่ยงโชคก็ไม่ดีนะครับก็ถือว่าไม่โอเคแล้วก็เลือกเอกสารสัญญาอะไรยังไงช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่หกเนี่ยไม่ควรที่จะทำอะไรนะครับเพราะมันจะเสียหายแต่หลังจากนั้นถึงจะเริ่มดีนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินยกย้ายราศีเข้าไปอยู่ในราศีพิจิก เราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาแล้วถึงตัวเราเองเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำนู่นทำนี่ได้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับนะตอนที่ดาวเดินถอยหลังมาเนี่ยท่านถอยหลังมานะครับนะในตั้งแต่วันที่เจ็ดไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาทีเสวยสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์นิ่งๆนะครับก็ถือว่าอยู่ในภพเรือนที่ดีเขาเรียกอยู่ในเรือนปัตตนินะครับและดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับเขาเป็นคู่ธาตุน้ำเขาอยู่ในเรือนธาตุน้ำนะครับแล้วได้ตำแหน่งอสีติธาตุเท่ากับว่าดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธเนี่ยอันนี้ให้คุณกับชาวราศีพฤษภนะครับก็จะโดดเด่นเรื่องของการเงินที่อยู่กับ ลักษณะของ การแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับนะเพราะอะไรเพราะดาวพระศุกร์ส่วนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนอรินะครับก็จะเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขทำนู่นทำนี่นะครับทำสิ่งที่มันเสียหายแล้วกลับมาดีนะหรือรีไซเคิลหรือทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับให้กับคู่ค้าคู่สัญญากับปัญหาเขาอะไรประมาณนี้ถือว่าดี ในภพเรือนหนึ่งนะครับปุตตะไปปัตตานิก็เป็นการร่วมมือนะครับกับลูกหลานบุตรหลานหรือรับสมาชิกเพิ่มเข้ามาทำงานนู่นนี่นั่นแล้วมีการสอนงานเทงานอะไรกันก็ได้มีปัญหาช่วงนี้ก็นะครับจะสนิทสนมกับบุตรหลานลูกหลาน นะเพราะว่า ไอ้คำว่าปุตตะแปลว่าลูกหลานเนี่ย นะครับปัตตานิแปลว่าการร่วมมือนะก็จะสนิทสนมกันมากขึ้นเราก็ใช้โอกาสตรงนี้นะครับคุยปรับทัศนคตินะครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะครับกับสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นไปตามทิศทางขององค์กรบริษัทนะสามารถคุยได้หลังดาวพุธย้ายนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเอาละ นะต่อไปเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะนะมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะแปลว่าภพลาภะนะลาภะก็แปลว่าราบรื่นสะดวกโยธินนะง่ายๆสะดวกสบายรายได้สองรายได้สามนะก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนลาภะของเราเนี่ยตกอยู่ในเรือนของวินาศนะครับคำว่าลาภะวินาศเนี่ยความหมายก็คือรักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับแล้วก็จะถูกคนเอ่อเบียดเบียนในลักษณะต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับและยิ่งเป็นคนที่ตัดสินใจอันเร็วนะขาดความรอบคอบอันนี้ยิ่งหนักเลยเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวรอบคอบเมื่ออยู่ในเรือนวินาศก็แปลว่า มันไม่รอบคอบมันประมาทเลินเล่ออะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็พยายามอย่าให้ใครยืมเงินยืมทอง นะครับมันจะเป็นช่วงที่เราจะเจอคนที่เขา เอ่อไม่มีศักยภาพคืนเราได้นะครับเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เนาะนะครับพอไปตกอยู่ในเรือนของวินาศเนี่ยมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น นะครับแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของ สิ่งต่างๆอะไรที่มันเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองเกี่ยวเรื่องของลาภผลเกี่ยวเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับบางทีแข็งไปมันจะมีปัญหานะถ้าเกิดเราอารมณ์อร่วยบ้างอะไรบ้างมันก็ยังได้ บ้างนะครับบางทีเกี่ยวเรื่องของการประมูลเคยเป็นของเรามาตลอดนะพอช่วงหลังเขามีโจทย์มีอะไรที่มันมากขึ้นเราก็น้อยใจก็กลายเป็นว่ายกเลิกสัมปทานนู่นนี่นั่นอะไรกันไปยกเลิกสัญญาไปมันเลยทำให้เราเสียโอกาสมันเป็นไปตามอิทธิพลของดวงดาวถ้าเกิดบางทีเราลดได้อะไรได้ก็ว่าไปบางคนเนี่ยทำเกี่ยวกับบ้านเช่าบางคนทำเกี่ยวเรื่องโกดังนู่นนี่นั่นนะแล้วเขาตึงเขาไม่ไหวเขาขอลด สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยบางทีเราแข็ง แล้วก็ เอ่อยังไงไม่เอาก็บางทีก็อาจจะเสียหายได้เช่นกันนะก็ลองดูนะครับเพราะว่าในพื้นดวงเนี่ยเขาบอกว่าลาภะมันไปวินาศแล้ว นะมันรักษาทรัพย์ไม่อยู่แล้วก็ให้เรามาระวังไว้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งถ้ามีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีเนาะนะเขาเรียกว่ามรณะไปอยู่ในเรือนวินาศเศร้าโศกเสียใจกับความผิดหวังล้มละลายนะครับด้วยความ ที่เราแบบ เหมือนกับประมาทเลินเล่อนะต้องระมัดระวังนะถ้ามีดาวพฤหัสเนี่ยมันจะหมายถึงกับว่าบางทีมันทำนู่นแล้วมันก็ผิดหวังพอผิดหวังปุ๊บก็เตลิดเลยไม่ใช้หลักการเริ่มใช้เซนส์เริ่มใช้แล้วก็ไปกันใหญ่เลย นะบางทีเราคิดว่าเฮ้ยเราเก่งเรารอบคอบมันทำแล้วมันยังติดลบนู่นนี่มันกลายเป็นเบอร์มันกลายเป็นอะไรเนี่ยก็ให้ใจเย็นๆนะครับนะช่วงนี้ก็ยังไม่ไม่ควรที่จะผลีผลามทำอะไรแล้วก็ไม่ควรที่ยัง ยังไม่ควรที่จะทำอะไรที่มันเกินตัวนะเดี๋ยวรอดาวพฤหัสย้ายก่อนนะครับนะก็สามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงจะดีช่วงนี้ก็เป็นลักษณะเบื้องหลังไปก่อนทำอะไรก็แล้วแต่เบื้องหลัง support นะแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเอง นะครับจะดีกว่านะแล้วก็ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นหนี้เป็นสินจะดีกว่าเพราะดาวพฤหัสเวลาอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย นะครับมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเพราะเราจะเจอคนที่ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ นะครับนะก็ให้เรามาระวังนะเอาละแต่ก็ยังเสวยฤกษ์ดีเข้ามาหัตถนูแห่งฤกษ์วันที่สองถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเข้านวางปลูกเอกเลยก็แปลว่าคุมโทษคุมภัยช่วงนี้ก็ยังพอไปได้อยู่นะครับแค่อย่าประมาทเลินเล่อเท่านั้นเองนะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะฮะดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวความสำเร็จนะเราจะเรียกว่าภพนะครับ สุภะ นะครับสุภะแปลว่าความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าเนาะ นะครับสุภะไปกรรมะนี่คือต้องบอกได้เลยว่าดีที่สุดละ นะสุภะก็แปลว่าอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือกรรมะก็แปลว่าวิถีชีวิตแสดงว่าเรามีคนที่คอยผลักดันสนับสนุนเราอยู่นะครับนะแล้วด้วยดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวช้าเป็นดาวนานก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกงานนานๆสัมปทานนานๆอยู่กันนานๆโครงการนานๆโปรเจกต์นานๆอะไรประมาณนี้นะจะเด็ดโดดเด่นกับชาวราศีพฤษภนะแต่เรื่องงานนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับถือว่าโอเคนะครับมีโอกาสเจริญก้าวหน้านะ ก็มีนะครับดาวเสาร์นี่แหละที่ถือว่าโดดเด่นที่สุดของชาวราศีพฤษภแล้วตอนนี้ท่านไม่ได้เดินถอยหลังแล้วนะอะไรที่มันยุ่งๆมันเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วถึงแม้ยังคงเสวยฤกษ์เทสาตีนะครับซึ่งเลิกเดินทางเลิกท่องเที่ยวอยู่นะครับ แต่ก็ด้วยดาวที่ไม่เดินถอยหลังก็ถือว่าเริ่มจะให้คุณกับดวงชะตาแล้วนะครับในเรื่องของโอกาสเรื่องของหน้าที่การงานก็ยังได้อยู่นะครับสำหรับชาวราศี พฤษภนะครับต่อไปราหูนะฮะราหูก็ถือว่าเป็นดาวที่ดีนะดาวเจริญกัมมะก็ไปอยู่ในเรือนของลาภะ นะกัมมะลาภะก็งานเยอะงานมากงานดกนะครับเรื่องงานอะไรก็ยังคงมีโอกาสอยู่นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวบาปพระเคราะห์คือดาวเสาร์ราหูเป็นช่วงที่ให้คุณกับคุณเต็มคาราเบลเลยนะครับอย่างน้อยก็หนึ่งปีครึ่งนะครับที่ราหูอยู่ตรงนี้คุณยังได้รับผลดีนะครับดาวเสาร์เป็นดาวอึดอดทนละเอียดรอบคอบดาวราหูเป็นดาวพัฒนานะครับเป็นดาวที่ค่อนข้างที่จะมีไหวพริบปฏิภาณแล้วก็มีลูกล่อลูกชนนะครับเรื่องของการงานที่ไปอยู่ในเรือนลาภะก็นะครับเป็นลักษณะของชิงไหวชิงพริบลูกลูกลูกล่อลูกชนเนี่ยก็จะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภเนี่ย ประสบผลสำเร็จได้ถ้าตรงตรงซื่อๆจนเกินไปมันจะถูกคนเอาเปรียบนะนะครับซึ่ง เดือนนี้ก็มีเกณฑ์เพราะว่าดาวอังคารท่านตกมรณะนะครับก็ต้องระมัดระวังคู่สัญญาให้ดีแต่เรื่องของงานเรื่องของอะไรผมมองว่ายังไปได้เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนความสำเร็จยังดีนะการงานยังอยู่ในเรื่องของลาภะนะครับดาวสองดวงนี้สามารถ ช่วยพยุงให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยประสบผลสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของโอกาสเรื่องอะไรหลายอย่าง นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เสวยฤกษ์สมโนก็เป็นฤกษ์กลางๆนะครับนะเอาละต่อไปนะครับดาวพระเกตุก็ยังให้คุณอยู่นะครับยังคงสวดมนต์ไหว้พระได้จนถึงวันที่นะครับสามสิบ หนึ่งถึงสามสิบ ยังดีอยู่จะมีเซนส์จะมูได้อะไรได้นะทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าเดี๋ยวจะยกย้ายราศีเข้าภพวินาศนะครับในวันที่สามสิบเอ็ด นะครับเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะที่จะทำให้เราเองเนี่ยไปกระตุ้นนะครับให้เราเองเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของลาภผลนะครับเรื่องของคู่สัญญาเรื่องอะไรเงี้ยให้เรามาระวังไว้นะครับที่ว่าไปเกี่ยวเรื่องคู่สัญญาเพราะว่าไปเจอกับดาวอังคารเนี่ยซึ่งตกมรณะไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วแล้วไปเกี่ยวกับเรื่องลาภผลเพราะไปเจอกับนะครับดาวพฤหัสนะที่เป็นดาวเจริญลาภา นะครับแต่ก็นู่นแหละนู่นแหละสามสิบเอ็ดนู่นแหละนะก็เท่าว่าทับลักอยู่ยังให้คุณอยู่นะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูเข้ามาชมนะฮะผมผิดพลาดประการใดยังต้องกราบขอขมาอภัยด้วยครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทรสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ